ตอนที่ 293 โลกต้นปาล์มและหัวใจอมตะ อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์9สายน้ำ เมืองอยู่หลานเขตน้ำสวรรค์ในตัวเมืองบ้านเลขที่ 99179 ขณะนี้หลัวเฟิงและตี้ชิงกำลังฝึกซ้อมแบบปิด พลังของเต๋าชีวิตและความตาย ในระดับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ขั้นเริ่มต้น มีพลังมากแค่ไหนล่ะ หลัวเฟิงไม่สามารถทดสอบพลังบนดินแดนต้นกำเนิดได้ เนื่องจากกฎของโลกแห่งต้นกำเนิดนั้นเข้มงวดและมีขีดจำกัดด้านพลัง อย่างไรก็ตามในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์9สายน้ำ เขาสามารถทดสอบเทคนิคของเขาได้อย่างอิสระ เต่าชีวิตแห่งและความตายอาณาเขตของเต่า ด้วยความคิดเพียงความคิดเดียวของหลัวเฟิง เต่าชีวิตและความตายดำเนินการโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ตัวเขาเอง เพื่อสร้างระบบกฎเกณฑ์ขนาดใหญ่ สร้างอาณาเขตที่กว้างใหญ่ อาณาเขตนั้นหนาแน่นและพลังของมันนั้นน่ากลัว หากราชาผู้ศักดิ์สิทธิ์ในอาณาเขตสูงสุดเข้ามาในอาณาเขตนี้ พวกเขาอาจกลายเป็นผงในทันที เพียงความคิดเดียวอาณาเขตแห่งชีวิตและความตายที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แข็งแกร่งยิ่งกว่าอาณาเขตทะเลสีเลือดที่ไม่มีวันสิ้นสุดของร่างกายทะเลเลือดอมตะของข้าเสียอีก หลัวเฟิงประหลาดใจ ด้วยจุดเดียวพลังแห่งชีวิตและความตายจะรวมตัวกันที่จุดหนึ่ง ทะลุผ่านชั้นต่างๆของอวกาศ แม้แต่มองอย่างเลือนลางเข้าไปในเงาอันใหญ่โตของรูปแบบลับ อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เก้าสายน้ำเป็นโลกที่ได้รับการเสริมกำลังเป็นพิเศษ โดยกักขังชีวิตดั้งเดิมระดับต่ำไว้มากมาย หลัวเฟิงไม่สามารถทะลุผ่านเยื่อหุ้มโลกได้ตามธรรมชาติ แค่จุดธรรมดา แข็งแกร่งกว่าตอนที่ข้าออกแรงเต็มที่ก่อนถอยทัพ หลัวเฟิงแสดงเทคนิคบางอย่าง และได้กำหนดระดับของเขาเองแล้ว เต่าแห่งชีวิตและความตาย ในระยะเริ่มต้นของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ควรจะเทียบได้กับผู้รู้แจ้งขั้นปลายของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ทั่วไป หลัวเฟิงตัดสิน เต่าแห่งชีวิตและความตายที่ระดับราชาเทพขั้นสูงสุดนั้น โดยเนื้อแท้มีสาขาหลักที่แข็งแกร่งทั้ง9สาขา ในแง่ของพลังนั้นเพียงพอที่จะแข่งขันกับจักรพรรดิเทพขั้นกลางได้ เต่าแห่งชีวิตและความตายในช่วงเริ่มต้นของจักรพรรดิเทพนั้น เทียบได้กับเส้นทางปกติของจักรพรรดิเทพขั้นปลาย ซึ่งยังอยู่ในความคาดหวังของหลัวเฟิงอีกด้วย ท้ายที่สุด ระดับช่วงเริ่มต้นของชีวิตและการทำลายล้างเพียงแค่ร่วมมือกัน มีพลังของจักรพรรดิเทพขั้นกลางที่ตรัสรู้แล้ว หากรวมเป็นหนึ่งอย่างสมบูรณ์ พลังจะก้าวหน้าต่อไปอย่างเป็นธรรมชาติ ด้วยชีวิตและความตายของราชาเทพแห่งอาณาจักรสูงสุดเป็นรากฐาน จากนั้นจึงใช้เส้นทางชีวิตและการทำลายล้างสองเส้นทางจากจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ในช่วงเริ่มต้นเป็นอาหาร และผสานรวมแง่มุมลึกลับต่างๆ ของชีวิตและการทำลายล้างเข้าด้วยกันในที่สุด ส่งเสริมชีวิตและความตายของเต๋าให้กลายเป็นจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ในช่วงเริ่มต้น หลัวเฟิงรู้สึกว่ามันเป็นความท้าทายอย่างยิ่ง เส้นทางทั้งสองผสานเป็นหนึ่งเดียว เส้นทางนี้ยากลำบากแต่ก็ทรงพลังเพียงพอมีศักยภาพที่สูงกว่า หากจับคู่กับสมบัติลับและเทคนิคลับที่เหมาะสม ข้าน่าจะสามารถเทียบชั้นกับผู้อาวุโสของเมืองอยู่หลานที่อ่อนแอกว่าได้ หลัวเฟิงพยักหน้าเล็กน้อย ความแข็งแกร่งของผู้อาวุโสของเมืองอยู่หลานก็แตกต่างกันไป โดยบางคนฝึกฝนทั้งสองเส้นทาง และบางคนฝึกฝนสำนักพิเศษบางสำนัก หลังจากฝ่าด่านชีวิตและความตายของเต๋า หลัวเฟิงไม่ได้ออกจากความสันโดษ แต่ยังคงฝึกฝนต่อไป ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาสังเกตเห็นวัสดุชีวิตดั้งเดิมระดับต่ำจำนวนมากด้วย ดวงตาแห่งชีวิตและความตาย สะสมความรู้จำนวนมหาศาลในสองทิศทางหลักแห่งชีวิตและการทำลายล้าง แต่ก่อนที่จะฝ่าทะลุเต่าแห่งชีวิตและความตาย เขาไม่กล้าที่จะเดินต่อไปในเส้นทางเหล่านี้ เพราะกลัวว่าจะหลงทาง การเลือกเส้นทางที่ผิดอาจมีผลร้ายแรง หลัวเฟิงชอบช้าลง แต่มั่นคงขึ้น ยิ่งอาณาจักรสูงขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งเข้าใจความรู้จำกัดของตนเองมากขึ้นเท่านั้น หลังจากฝ่าทะลุเต่าแห่งชีวิตและความตาย ความเข้าใจของหลัวเฟิงเกี่ยวกับวิธีที่ชีวิตและการทำลายล้างควรผสานกันก็ลึกซึ้งขึ้น เขาปรับการฝึกฝนของเขาบ่อยครั้ง การฝึกฝนเป็นเช่นนั้น เราต้องคลำหาความก้าวหน้าในความมืด ชีวิตการทำลายล้างชีวิต และความตายทั้งสามตรวจสอบซึ่งกันและกัน การก้าวหน้าไปพร้อมกันเป็นสิ่งที่รอบคอบที่สุด หลังจากผ่านไปประมาณ 90 ยุคเส้นทางแห่งชีวิต ซึ่งมีความรู้มากมายอยู่แล้วก็ก้าวหน้าไปสู่ขั้นกลางของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ อีก60ยุคและเส้นทางแห่งการทำลายล้างก็มาถึงขั้นกลางของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หยุดก่อนดีกว่าเส้นทางแห่งชีวิตและการทำลายล้างนั้นค่อนข้างเรียบง่ายและบริสุทธิ์กว่าการทำความเข้าใจก็ง่ายกว่าเช่นกัน หลังจากเลื่อนขั้นทั้งสองไปสู่ขั้นกลางของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์แล้วหลัวเฟิงก็หยุดลงจุดเน้นต่อไปคือการใช้เส้นทางเหล่านี้เป็นอาหารเพื่อช่วยเลื่อนขั้นเต่าแห่งชีวิตและความตายไปสู่ ขั้นกลางของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ขั้นตอนนี้ยากการหลอมรวม เมื่อชีวิตและการทำลายล้างแข็งแกร่งขึ้นความยากในการผสานรวมก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์9สายเป็นเรื่องปกติที่จะเห็นนักฝึกฝนที่รวมเส้นทางที่แตกต่างกันเข้าด้วยกัน แต่การรวมเส้นทางที่แตกต่างกันเป็นหนึ่งนั่นหายากมาก หลัวเฟิงพยายามอยู่ 2-3 ยุคแล้วหยุดชั่วคราวความก้าวหน้าครั้งต่อไปจะต้องใช้เวลานานมากในการสะสมก่อนอื่นเรามาศึกษาแนวทางการประยุกต์ใช้กันเต่าเป็นพื้นฐาน เทคนิคลับในการประยุกต์ใช้เป็นวิธีการต่างๆในการปกป้องเต๋าการศึกษาเทคนิคเหล่านี้สามารถเพิ่มความเข้าใจเต่าได้ด้วยร่างทะเลโลหิตอมตะก่อนหน้านี้ค่อนข้างหยาบหลัวเฟิงเริ่มการกลั่นกรอง ก่อนหน้านี้ชีวิตและการทำลายล้างอยู่ในขั้นเริ่มต้นของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์และเต่าแห่งชีวิตและความตายก็อยู่ในระดับราชาเทพแห่งอาณาจักรสูงสุดเท่านั้น เขาใช้ดวงตาแห่งชีวิตและความตายเพื่อสังเกตหอคอยแห่งดวงดาวและหัวใจอมตะเพื่อสร้างร่างทะเลโลหิตอมตะก่อนหน้านี้ ขณะนี้ด้วยความก้าวหน้าในอาณาจักรอย่างสมบูรณ์ความเข้าใจของหลัวเฟิงเกี่ยวกับตาสีเลือดหอคอยแห่งดวงดาวและหัวใจอมตะก็ไปถึงระดับใหม่เช่นกัน ร่างทะเลโลหิตอมตะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงการกลั่นกรองเทคนิคลับนั้นง่ายกว่าการตรัสรู้มากหลัวเฟิงใช้เวลาเพียง3ยุคและสร้างร่างทะเลโลหิตอมตะ เวอร์ชั่นใหม่ขึ้นมาเสร็จแล้ว หลัวเฟิงนั่งขัดสมาธิอยู่บนทะเลโลหิตอมตะอันกว้างใหญ่ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของเขาด้วยโดยมีเกล็ดสีเลือดที่ปกป้องอยู่บนพื้นผิวของเขาร่างทะเลโลหิตอมตะร่างกายนี้มีความลึกลับบางอย่างของหัวใจอมตะ จริงๆ แต่ทะเลโลหิตอมตะนี้ หลัวเฟิงมองไปที่ทะเลโลหิตอมตะอันกว้างใหญ่ ซึ่งเต็มไปด้วยพลังชีวิตที่ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งมาจากความเข้าใจของฉันเกี่ยวกับเกล็ดสีเลือดในหอคอยแห่งดวงดาว เกล็ดสีเลือดของหอคอยแห่งดวงดาว ดูเหมือนจะเป็นเพียงเกล็ดธรรมดา แต่จริงๆแล้วเป็นเหมือนทะเลโลหิตที่ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งมีพลังชีวิตสูงสุด และทะเลที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้ถูกรวบรวมไว้ในเกล็ดเดียว ทำให้เกล็ดนี้ไม่อาจทำลายได้ ผู้อาวุโสหยวนพูดถูกไม่มีธรรมะของบรรพบุรุษใดเหมาะกับข้าเลย สิ่งที่เหมาะกับข้าที่สุดคือสิ่งที่ข้าค้นคว้าด้วยตัวเอง ข้าค้นคว้าเกี่ยวกับตาช่างสีเลือดของหอคอยดวงดาว หัวใจอมตะและดวงตาแห่งชีวิต และความตายและธรรมะที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น คือสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆ หลัวเฟิงเริ่มตระหนักถึงจุดนี้ด้วยความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่ข้าค้นพบด้วยความยากลำบากด้วยตัวเองเป็นหนทางเดียวที่จะเข้าใจความลึกลับทั้งหมดของมันได้อย่างสมบูรณ์ ในอนาคตการจะก้าวข้ามข้อจำกัดได้นั้น ถือเป็นสิ่งที่น่าหวังมาก การปฏิบัติธรรมของบรรพบุรุษนั้น แม้จะดูยิ่งใหญ่ก็ตาม แต่ธรรมะนี้เหมาะกับตัวเองหรือไม่ ท่านเข้าใจหรือไม่ว่าทำไมวิชานี้จึงมีโครงสร้างแบบนี้ล่ะ การพึ่งพาธรรมะดังกล่าวเป็นรากฐาน ความหวังใดที่จะหลุดพ้นจากข้อจำกัดหรือ ในการฝึกฝนทุกขั้นตอนจะต้องมั่นคง หลัวเฟิงยังคงพัฒนาเทคนิคลับอื่นๆ ต่อไป พัฒนา ดวงตาแห่งชีวิต และความตายที่เลียนแบบชีวภาพให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น และยังได้ประดิษฐ์เทคนิคลับการต่อสู้เสริมบางส่วนที่อิงจากข้อได้เปรียบของร่างทะเลเลือดอมตะ หลัวเฟิงยืนอยู่บนยอดอาคารสูงในคฤหาสน์ของเจ้าเมืองหูหยาง มองไปที่อุ้งเท้าฟูขนาดยักษ์ที่รองรับเมืองหูหยางทั้งหมด ถึงเวลานำมันออกจากโลกต้นกำเนิดแล้ว ด้วยความคิดของหลัวเฟิง อุ้งเท้าฟูขนาดยักษ์ก็หายไปในทันที จากนั้นก็ปรากฏขึ้นในมือของหลัวเฟิง ผสานเข้ากับมือขวาของเขาในทันที ปกคลุมด้วยอุ้งเท้าฟูหลายชั้น สมบัติลับโดยกำเนิดนั้นพิเศษจริงๆ หลัวเฟิงสัมผัสได้ถึงพลังทำลายล้างที่น่ากลัวของอุ้งเท้านี้ กรงเล็บที่สามารถฉีกทุกอย่างออกเป็นชิ้นๆ และยังห่อหุ้มและจับศัตรูได้อีกด้วย สมบัติลับโดยกำเนิดดังกล่าวไม่มีขายแม้แต่ในเมืองอยู่หลานแห่งอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เก้าแม่น้ำ หากมีใครปรากฏตัวขึ้น แม้แต่ผู้อาวุโสก็จะแย่งชิงมัน ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของข้า ข้ามีคุณสมบัติในการนำหัวใจอมตะและสมบัติลับโดยกำเนิด โลกฝ่ามือ ออกมาแล้ว หลัวเฟิงคิดหอคอยดวงดาว และดวงตาแห่งชีวิต และความตายไม่สามารถนำออกจากโลกต้นกำเนิดได้ สำหรับสมบัติเช่น หัวใจอมตะโลกฝ่ามือ แม้ว่าจะยังล้ำค่ามาก แต่บรรพบุรุษของทั้งสองประเทศในระดับการดำรงอยู่นี้ หากโชคดีก็ยังสามารถรับได้หนึ่งหรือสองชิ้น เช่นเดียวกับผู้อาวุโสในเมืองอยู่หลานแห่งอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เก้าสายน้ำ ผู้อาวุโสเหล่านั้นโดยทั่วไปมาจากโลกต้นกำเนิด ครอบครองเทคนิคร่างโคลน และยังมีโอกาสอีกด้วยพวกเขาส่วนใหญ่ได้รับสมบัติเช่น หัวใจอมตะ แต่สมบัติดังกล่าว พวกเขาเก็บเอาไว้ในบ้านเกิด หรือพกติดตัวไปในขณะที่พวกเขาผจญภัยผ่านอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งความมืด ทำไมพวกเขาถึงยังอยู่ในเมืองอยู่หลานล่ะ เฮ้อ เมืองหูหยางตกลงสู่พื้นอย่างเงียบๆ โดยไม่ก่อให้เกิดคลื่นใดๆ สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ในเมืองยังคงไม่รู้ตัว มีเพียงผู้อยู่อาศัยบางส่วนเท่านั้นที่สังเกตเห็นการหายไปของเทือกเขาอันยิ่งใหญ่ทั้งห้าแห่งที่อยู่ภายนอก และตกตะลึงอย่างยิ่ง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เทือกเขาทั้งห้าแห่งอยู่ที่ไหนแล้ว และอุ้งเท้ายักษ์นั่นล่ะ นักบำเพ็ญเพียรบางคนในเมืองเริ่มสังเกตเห็น โดยเฉพาะทหารยามที่ประจำการอยู่เหนือกำแพงเมือง ซึ่งตื่นตระหนกเป็นพิเศษและรีบรายงานขึ้นมา หลัวเฟิงพลิกมือและหยิบสมบัติลับของแผนที่อาเรออกมา ขณะยืนอยู่ในอาคารสูงของคฤหาสน์เจ้าของเมือง แผนที่แอเรียชีวิตและความตายนี้ก็ไม่สำคัญสำหรับข้าอีกต่อไป โดยใช้สมบัติลับของแผนที่แอเรียเป็นแกนกลาง หลัวเฟิงได้ตั้งรูปแบบสนับสนุนอย่างสบายๆ โดยเริ่มต้นการหมุนเวียนของพลังงานสวรรค์และโลก การหมุนเวียนตามธรรมชาติของพลังงานสวรรค์และโลก โดยมีแผนที่แอเรียเป็นแกนกลาง ทำให้รูปแบบสามารถเข้าถึงขีดจำกัด พลังของดินแดนต้นกำเนิดได้อย่างง่ายดาย วูบ กระแสสีดำและสีขาวล้อมรอบเมืองหูหยาง ซึ่งปรากฏขึ้นเป็นระยะระยะท่ามกลางกระแสน้ำที่ไหล แอเรียชีวิตและความตายอันกว้างใหญ่จึงก่อตัวขึ้น เจ้านาย โมโรซาเข้าหาหลัวเฟิง เกิดอะไรขึ้นกับเมืองหูหยาง เพิ่งเปลี่ยนรูปแบบกองกำลังรักษาการ หลัวเฟิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม กฎการจัดการของเมืองหูหยาง ก็แค่ปฏิบัติตามกฎก่อนหน้านี้ โมโรซาเหลือบมองที่มือขวาของหลัวเฟิง ที่กลายเป็นอุ้งเท้าฟูฟ่อง ดูมีสติสัมปชัญญะขึ้นบ้าง โมโรซาแขกบางคนมาถึงแล้ว พวกเจ้าออกไปก่อนได้ หลัวเฟิงสั่ง ครับ โมโรซาตอบรับทันที เขายังรู้สึกด้วยว่าวิญญาณทั้งห้าตนได้มาถึงนอกเมืองหูหยางแล้ว โดยถูกขัดขวางโดยแอเรียแห่งชีวิตและความตาย และไม่ได้บุกเข้ามา หลัวเฟิงมองไปที่ร่างทั้งห้าร่างที่อยู่ข้างนอก ผู้กำเนิดดั้งเดิมหยานเฟิงบรรพบุรุษสายฟ้าอยู่ที่นั่น และปีศาจแห่งกาลเวลา ปรมาจารย์วังสองอาณาจักรปรมาจารย์ หอคอยหวันฟ้าทั้งสามคนนั้น ก็อยู่ที่นั่นด้วย พวกเขาทั้งห้าคนกำลังมองไปที่หลัวเฟิง ทุกคนล้วนมีความปรารถนาดี ท่านสุภาพบุรุษ หลัวเฟิงยิ้ม และโบกมือกระแสน้ำสีดำและสีขาวแยกออกจากกัน ก่อตัวเป็นเส้นทางสู่คฤหาสน์ของเจ้าเมืองอย่างเป็นธรรมชาติ หลัวเฟิงได้เตรียมผลไม้และไวน์ไว้แล้ว ฮ่าฮ่ารู้สึกว่าสมบัติลับโดยกำเนิดถูกดึงออกไปแล้ว และทุกคนก็มา ปีศาจแห่งกาลเวลาหัวเราะอย่างสนุกสนาน ใช้เวลาเพียงไม่กี่ก้าวสำหรับสิ่งมีชีวิตทรงพลังทั้งห้าที่จะไปถึงคฤหาสน์ของเจ้าเมืองได้ สิ่งมีชีวิตทรงพลังทั้งหกที่รวมตัวกันที่นี่เป็นหกสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดของดินแดนต้นกำเนิด ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองอยู่หลาน ทั้งหกจะมีความแข็งแกร่งของผู้อาวุโส ท่านหลัว ปรมาจารย์หอคอยหวันฟ้าพูดด้วยรอยยิ้ม ท่านดึงสมบัติลับโดยกำเนิดนั้นออกไป ท่านวางแผนจะเอาออกไปนอกโลกต้นกำเนิดหรือไม่ ข้าแนะนำท่านว่าสมบัติเช่นนี้เมื่อนำออกจากโลกต้นกำเนิดแล้ว จะถูกขโมยไปได้ง่ายๆ ถูกต้องท่านบ่มเพาะมันเร็วไปหน่อย และความแข็งแกร่งของท่านก็อ่อนแอเกินไป ท่านไม่สามารถปกป้องสมบัติดังกล่าวได้ เมื่อนำออกมา ปรมาจารย์พระราชวังสองอาณาจักรกล่าว มีเพียงพวกเราไม่กี่คนที่ค้าขายอย่างยุติธรรมกับท่าน หลัวเฟิงหัวเราะคิกคัก ความแข็งแกร่งของข้าอ่อนแอหรือ ในบรรดาหกสิ่งนี้ที่นี่ข้าไม่ควรเป็นคนที่อ่อนแอที่สุด